การได้พบกับกู่ชิงลั่วในครานั้นได้กลายเป็นแสงสว่างเล็กๆในชีวิตอันมืดมิดของซูเฉิน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมากู่ชิงลั่วกับซูเฉินก็กลายเป็นสหายกัน มิตรภาพระหว่างพวกเขาลึกซึ้งขึ้นจนสนิทกันถึงขั้นที่พูดกันได้แทบจะทุกเรื่องอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนี้ถูกทั้งคู่เก็บเป็นความลับและไม่มีใครรู้เรื่องนี้ นั่นเพราะกู่ชิงลั่วเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลหลิน ตระกูลหลินเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมือง หลินเป้ย เมืองหลินเป้ยเป็นเพียงเมืองชายแดนขนาดเล็กตั้งอยู่ในพื้นที่รกร้างและสันโดษ ดังนั้นจึงไม่มีตระกูลทรงพลังที่เต็มใจจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ตระกูลเลือดผสมทั้งสี่จึงสามารถกลายเป็นเจ้าบ้านของพื้นที่นี้ได้ แม้จะเป็นสถานที่ห่างไกลและไร้ผู้คน แต่ก็ยังคงมีการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างขุมกำลัง กล่าวได้ว่าทั้งสี่ตระกูลใหญ่นั้น ไม่มีใครญาติดีกับใครและมีความขัดแย้งระหว่างกันอยู่เสมอ พวกเขาใช้ทุกวิธีการเพื่อให้ตระกูลของตนได้มีอิทธิพลมากที่สุดในเมืองหลินเป้ย แน่นอนความสัมพันธ์แย่ๆระหว่างตระกูลพวกเขาจึงไม่ใช่เรื่องที่ควรจะกล่าวถึง กู่ชิงลั่วเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลหลิน มันไม่เหมาะนักที่นางจะมาเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับซูเฉิน อย่างไรก็ตามอารมณ์พื้นฐานของเยาวชนนั้นคือการต่อต้าน แนวคิดเช่นการสนใจในผลประโยชน์ของตระกูลเป็นมุมมองที่ยังห่างไกลเกินไปสำหรับเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่นางเต็มใจจะคิดเกี่ยวกับมัน นางเพียงแค่ทำตามสัญชาตญาณและความสนใจของนางเท่านั้น ในมุมมองของกู่ชิงลั่วซูเฉินเป็นเด็กชายที่สงบสุขุมอย่างน่าประทับใจ เขาอ่อนโยนและมีน้ำใจ ลักษณะเหล่านี้มักจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเด็กหนุ่มผู้ที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันแล้ว ซูเฉินที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านั้นเปรียบเสมือนนกกระเรียนท่ามกลางฝูงไก่ แม้ว่าดวงตาของเด็กชายจะมองไม่เห็น แต่หัวใจของเขาก็งดงาม เมื่ออยู่กับซูเฉินกู่ชิงลั่วไม่เคยมีความรู้สึกว่านางกำลังดูแลคนตาบอดเลย แต่บ่อยครั้งกลับรู้สึกว่าตัวนางต่างหากที่ได้รับการดูแลจากซูเฉิน ด้วยเหตุนี้กู่ชิงลั่วจึงไม่สนใจเรื่องของความขัดแย้งระหว่างตระกูลและกลายเป็นเพื่อนกับซูเฉิน แน่นอนว่ามันจำกัดอยู่ที่แค่เพื่อน กู่ชิงลั่วมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่มาที่ภูเขาด้านหลังของตระกูลซูเพื่อมาหาซูเฉิน ด้วยทิวทัศน์อันงดงามที่น่าหลงใหลของที่นี่และยังอยู่ไกลจากเมือง นางจึงไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่จะมีคนมาเจอ น้ำบนฤดูใบไม้ผลิของภูเขาสดชื่นและเหมาะสำหรับการอาบน้ำอย่างมาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาอาบน้ำที่นี่กู่ชิงลั่วก็เริ่มหลงรักภูเขาแห่งนี้ ดังนั้นนางจึงมักจะมาที่นี่เพื่ออาบน้ำ ด้วยการรวมกันที่หายากของการเป็นทั้งคนตาบอดและมีความสามารถในการสัมผัสสภาพแวดล้อมของซูเฉิน ทำให้เขาได้กลายเป็นคนยามเฝ้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดให้แก่นาง ผลที่ได้คือมันกลายเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งในชีวิตของซูเฉิน การได้เอนกายข้างต้นไม้ฟังเสียงน้ำกระเซ็นและจินตนาการถึงท่าทางท่าทางของกูชิงลั่วในขณะที่นางกำลังอาบน้ำ วันนี้ก็เป็นเช่นเดิม ซูเฉินนั่งอยู่บนหินก้อนใหญ่ที่ริมน้ำ สายลมพัดผ่านใบไม้ที่ตายแล้วลอยลงมาที่ด้านหลังของซูเฉิน ซูเฉินไม่ได้หันกลับไปมองที่ด้านหลังของเขา เด็กชายมองไปที่ฝั่งซ้ายด้านหน้าของตน เจ้าอยู่ตรงนั้นใช่หรือไม่ ร่างของกู่ชิงลั่วปรากฏขึ้นและปรบมือด้วยรอยยิ้ม เจ้าชนะอีกแล้วนี่เจ้าตาบอดจริงๆเหรอ เกมนี้เป็นเกมที่ซูเฉินและกู่ชิงลั่วเล่นกันอยู่บ่อยครั้ง โดยที่ซูเฉินจะเป็นคนคอยเดาว่ากู่ชิงลั่วอยู่ตรงไหนทว่าโดยส่วนมากแล้วซูเฉินจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อย่างไรเสียกับผู้ที่จงใจซ่อนตัวจากเขา สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็เพียงแค่ไม่ทำให้เสียงใดๆเกิดขึ้นถึงแม้ว่าการได้ยินของซูเฉินจะเฉียบคม แต่ก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กชายที่จะสัมผัสได้ ถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่ซูเฉินก็ไม่ได้ท้อใจแต่อย่างใด เขายังคงเล่นเกมนี้กับกู่ชิงลั่วต่อ เมื่อผ่านไปสักพักเด็กชายก็เริ่มที่จะคาดเดาตำแหน่งของกู่ชิงลั่วได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ตอนนั้นเองกู่ชิงลั่วก็ถามขึ้น นี่เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน เจ้าเดาถูกมาสามครั้งติดแล้วข้าเคลื่อนไหวอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเชียวนะ นั่นเป็นเพราะการไหลของอากาศและการเต้นของหัวใจ ซูเฉินตอบ เจ้าสามารถซ่อนฝีเท้าของเจ้าได้ แต่เจ้าไม่อาจซ่อนเสียงการเต้นของหัวใจได้ ตัวตนของเจ้ายังส่งผลต่อการไหลเวียนของอากาศรอบๆด้วยตราบใดที่ข้ารู้สึกได้ถึงสิ่งเหล่านี้ ข้าก็สามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของเจ้า เจ้าสามารถทำได้ถึงขั้นนั้นแล้วหรือ กู่ชิงลั่วถามด้วยความตกใจ ข้าต้องขอบใจความช่วยเหลือของเจ้าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ ซูเฉินยิ้มอย่างแผ่วเบา เจ้าจะขอบคุณข้าไปเพื่ออะไรกัน ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะความพยายามของเจ้า กู่ชิงลั่วกรอกตามองไปที่ซูเฉิน มันช่างน่าเสียดายจริงๆที่เขามองไม่เห็นเป็นเพราะสายตาที่มีเสน่ห์ของเธอไม่มีผลกับคนตาบอด กู่ชิงลั่วเดินตรงไปที่สนามหลังจากนั้นครู่หนึ่งเสียงน้ำก็ดังขึ้นให้ได้ยิน นางกำลังอาบน้ำอยู่ แม้ว่าจะตาบอดแต่ซูเฉินก็ไม่เคยแอบเข้าไปใกล้สนาม ซูเฉินนั่งลงและฟังอย่างระมัดระวัง โชคร้ายที่แม้ว่าซูเฉินจะรับรู้ตำแหน่งของอีกฝ่ายได้จากเสียง แต่เด็กชายก็ไม่เห็นอะไรเลยอยู่ดี ซูเฉินไม่เคยรู้เลยว่ากู่ชิงลั่วมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเขาก็ไม่รู้เลยว่าท่าทางของนางขณะอาบน้ำนั้นงดงามแค่ไหน ความหดหู่จางๆปรากฏอยู่ภายในใจของเขาและความเจ็บปวดเล็กๆนั้นก็ทำให้เด็กชายรู้สึกว่างเปล่าอีกครั้ง แม้ซูเฉินจะยังไม่ยอมแพ้แต่ใครจะสามารถรับรองได้ว่าเด็กชายจะยังคงเข้มแข็งเช่นนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆกัน เมื่อยามที่เขาตื่นขึ้นมาจากความฝันในกลางดึก เสื้อของซูเฉินมักเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาหลายต่อหลายครั้ง ความรู้สึกอ่อนแอของซูเฉินปรากฏขึ้นเพียงครู่เดียว ก่อนจะถูกเขาเก็บลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นซูเฉินก็จะต้องอดทนต่อไป เขาไม่สามารถที่จะล้มลงได้ต่อให้ทั้งโลกจะยอมแพ้ในตัวเขา แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง ซูเฉินได้ยินเสียงของกู่ชิงลั่วดังขึ้น ซูเฉินข้าได้ยินมาว่าอีกไม่นานก็จะถึงช่วงเวลาขององค์การประเมินสิ้นปีของตระกูลซูแล้วใช่หรือไม่ ใช่ ซูเฉินตอบด้วยเสียงเบาๆ ข้าได้ยินมาว่าในครั้งนี้กฎมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ผู้ได้รับอันดับแรกของการประเมินจะต้องผ่านการท้าทายอย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนที่จะได้รับการยอมรับงั้นหรือ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้กู่ชิงลั่วที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ในตอนแรก ตอนนี้นางเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับซูเฉินและตระกูลซูมาได้สักพักแล้ว ถูกต้อง ซูเฉินตอบกลับ แล้วเจ้าจะทำอย่างไร กู่ชิงลั่วมองไปที่ซูเฉิน ซูเฉินยังคงนั่งนิ่งอยู่เช่นเดิม ข้าก็แค่ไปสู้ ข้าก็แค่ไปสู้ กู่ชิงลั่วตกตะลึง พูดง่ายแต่ยังไงท้ายที่สุดซูเฉินก็ยังคงตาบอดอยู่ดี แม้ว่าหูของซูเฉินจะสามารถแยกแยะเสียงต่างๆได้มากมายแต่พวกมันก็ไม่สามารถมาแทนที่ดวงตาของเด็กชายได้ บนเวทีเขาจะไม่มีทางได้รับโอกาสให้ฟังเสียงลม เมื่อมีความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยฝ่ายตรงข้ามของเขาจะต้องคว้าโอกาสนั้นและเอาชนะตนเองอย่างแน่นอน ซูเฉินไม่มีโอกาสเลยทว่ากู่ชิงลั่วไม่ได้พูดคำเหล่านั้นออกมานางไม่ใช่พ่อของซูเฉินนางจึงสามารถเข้าใจซูเฉินและเคารพเขายิ่งขึ้น นางไม่ต้องการดูถูกความฝันและทำลายความหวังของซูเฉิน หลังจากที่คิดแล้วกู่ชิงลั่วก็กกล่าวว่าข้าจะสอนก้าวย่างหมอกอสรพิษให้เจ้า อะไรนะ ซูเฉินตกตะลึง ตระกูลกู่จากเมืองหลงซีครอบครองอยู่สามทักษะ ก้าวย่างหมอกอสรพิษคือหนึ่งในนั้น ว่ากันว่ามันเป็นทักษะการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดแต่คล่องตัวเป็นอย่างมาก เมื่อใช้ออกเต็มกำลังมันจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นจนยากที่จะตามจับได้ทัน มันเป็นทักษะป้องกันที่คอยปกป้องคนในตระกูลกู่ เมื่อได้ยินคำพูดของกู่ชิงลั่วซูเฉินก็เอ่ยตอบตามสัญชาตญาณ เจ้ากำลังล้อข้าเล่นหรือ เจ้าได้รับอนุญาตให้สอนทักษะป้องกันตัวของตระกูลให้คนนอกหรืออย่างไร กู่ชิงลั่วยิ้มแล้วกล่าวว่าก้าวย่างหมอกอสรพิษเป็นทักษะลับทางสายเลือด หากเจ้าไม่มีสายเลือดที่ใช่เจ้าก็ไม่มีทางที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมาได้ ดังนั้นแม้ว่าข้าจะสอนเจ้าไปมันก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง ในโลกใบนี้สายเลือดถือเป็นกุญแจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จแต่ละบุคคล แม้จะมีการพัฒนามาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่คนผู้ที่มีทักษะการฝึกตนก็ไม่อาจเทียบกับผู้ที่ได้รับมรดกที่สืบต่อทางสายเลือดได้ นักรบที่พยายามอย่างหนักมานานหลายปี ก็ยังอาจจะไม่สามารถเทียบได้กับสัตว์ร้ายที่ครองสายเลือดที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้วได้ โลกนี้ปราศจากความยุติธรรมการสืบทอดสายเลือดเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ ก้าวย่างหมอกอสรพิษของตระกูลกู่ก็เช่นเดียวกัน มันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนหนึ่งคือท่าร่างการเคลื่อนไหว อีกหนึ่งคือมรดกของสายเลือดที่สืบทอด มีเพียงผู้ที่สืบทอดสายเลือดเท่านั้น จึงจะสามารถแสดงพลังที่แท้จริงของก้าวย่างหมอกอสรพิษออกมาได้ แม้ว่าจะได้เรียนรู้ทักษะท่าร่างการเคลื่อนไหวไป ก็ได้ไปเพียงแค่เปลือกเท่านั้นไม่อาจบรรลุถึงจุดสำคัญของมันได้ นี่คือเหตุผลที่กูชิงลั่วกล้าที่จะสอนก้าวย่างหมอกอสรพิษให้กับซูเฉิน ในโลกนี้ทักษะไม่ใช่สิ่งที่ถูกห้ามแต่เป็นสายเลือด แน่นอนว่าแม้ว่าจะไม่ถูกห้ามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถส่งต่อมันให้ใครก็ได้ ดังนั้นกูชิงลั่วขอร้องซูเฉิน พยายามไม่ใช้ท่าร่างเท้านี้ต่อหน้าผู้อื่นหากไม่จำเป็นจริงๆ